กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล โอวัลตินสักนิดได้ไหมกินให้มันท้องแตกตายเย่ กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล มาไวๆ อย่าเสียเวลาถ้าเธอช้าขอชาไข่มุกหนึ่งแก้ว เดินมาเจอออแกน แอนวันเด็กหญิงใบเตย เล่น ROV เชยเอาน้องคิงเอ้ยรีบมาตรงนี้ อ่ะนั่นจุ๊บจิ๊บเดินมา ไม้เรียวรีบมาเร็วรี อยากกินสตรอเบอรี่แต่ทำไมตอนนี้หิวโอวัลติน เอ้า กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล โอวัลตินสักนิดได้ไหมกินให้มันท้องแตกตายเย่ กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล มาไวๆ อย่าเสียเวลาถ้าเธอช้าขอชาไข่มุกสองแก้ว
เจอคน
คนเล่นยามองอัด อยากจัดมือถือเข้าใส่ พี่แมวก็ต้องทำใจมันเล่นบอได้ก็ห้องมันเต็มมา สักครู่น้องรถชวนมา ดีใจสร้างห้องเร็วจี เอ้าตกกระใจทันทีเพราะแบตเตอรี่เหลือสองเปอร์เซ็นต์ห่วย กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล โอวัลตินสักนิดได้ไหมกินให้มันท้องแตกตายเย่ กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล มาไวๆ อย่าเสียเวลาถ้าเธอช้าขอชาไข่มุกสามแก้ว กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล โอวัลตินสักนิดได้ไหมกินให้มันท้องแตกตายไปเลย กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินไม่หมดก็เฟล มาไวๆ อย่าเสียเวลาถ้าเธอช้าขอชาไข่มุกร้อยแก้ว บ๊ายบาย